สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับ Autobahn Thailand อีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมบูมออโต้บาห์นนะครับผมมีรถเจ๋งๆมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับผมบูมนะครับมีโอกาสได้ทำคันนี้ครับผม Mini Cooper JCW แล้วก็เป็น GP ครับผมคุณผู้ชมซึ่ง พิเศษนะครับผมคันนี้นะฮะรถรุ่นนี้นะมี 3,000 คันทั่วโลกนะครับแล้วก็คันนี้ครับเป็นคันที่ 2,057 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ อีกอย่างนึงครับผมในประเทศไทยเนี่ยมีราวๆประมาณนะครับ30 คันนั่นเองครับผมเดือดยังไงคือตัว John Cooper Works นะครับที่เป็น GP เนี่ยคือเป็นพิเศษขึ้นอีกนะฮะก็คือเป็นตัวซิ่ง ตัวเขาเรียกว่ามาเป็น racing จากโรงงานเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมแล้วก็ ความแรงของเขานี่ก็ไม่ใช่เล็กๆนะฮะเป็นรถเล็กกระทัดรัดที่มีความแรงถึง 306 แรงม้านะครับผมแล้วก็ torque นะครับผมอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะครับคุณผู้ชมครับผมก็วันนี้เขามาทำอะไรครับผมเรามีโอกาสได้ทำนะครับผมท่อนะครับผมที่เป็นของ REMUS นะครับผมซึ่ง เสียงจะดุเดือดขนาดไหนครับผมเดี๋ยวไปชมกันนะฮะก็คือ REMUS เนี่ยเป็นท่อเปิดปิดวาล์วด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีให้ดูตั้งแต่เสียงรถเดิมรถสต็อกเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เสียงเปิดปิดวาล์วนะครับเป็นยังไงครับผมแล้วก็วิธีการติดตั้งนะครับผมก็ไปดูเลยฮะผมครับ ครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้บูมก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ Mini Cooper นะครับผม John John Cooper Works GP นั่นเองนะคุณผู้ชมครับก็ F56 ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อันนี้นะครับผมน้องเจ้าของครับน้องทศนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมก็ เราติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมน่าจะได้ฟังเสียง วาล์ว on วาล์ว off เรียบร้อยแล้วครับผมว่ามันมีกี่ระดับนะครับผมแล้วก็ต่างกันยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ทำไมน้องทศเลือก REMUS ครับ
คือไปฟังมาของหลาย ๆ สำนักนะฮะรู้สึกเหมือน REMUS เนี่ยเสียงโทนจะถูกใจมากที่สุดละ
ถูกใจของเรามากที่สุดใช่ไหม
ใช่ถูกใจฮะ
เป็นไงฟังแล้วเป็นไง
ฟังแล้วเร้าใจขึ้นเยอะ
<laughs> ต่างจากของเดิมไหม
<laughs> ได้ต่างจากของเดิมเยอะเลยครับ
ต่างเยอะเลยนะพี่ว่า
ใช่ครับ
ก็คือ happy เลย
happy ครับผม
ที่เหลือลองขับว่ามันจะเดือดขนาดไหน
ใช่
วันนี้มีโปรเจกต์อะไรต่อไหมในอนาคต
ฟังเสียง คันนี้
เติมนิดหน่อยไหม
อยากเติมกรองอากาศนิดนึง
กองอากาศใช่ไหมครับ
กรองอากาศครับผม
โอ้เดือดแน่นอน
ไม่รู้ว่า
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันนะครับผมก็เสียงเดือดมากนะครับผมแล้วก็คันนี้รุ่นพิเศษด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับผม
เป็น GP นะครับผมแล้วก็3ประมาณ 20-30 คันในไทยปะ
มีแค่ 3,000 มี ในไทยรถศูนย์มี30แล้วก็เกมมาร์เก็ตรวมๆน่าจะมีสัก
ไม่เกิน 50 ไม่เกิน 50คันหนึ่งในนั้นอยู่ในนี้ฮะทำมันเรียบร้อยเสียงโคตรเท่นะครับผมแล้วก็คันนี้ผมบอกเลยว่าแรง
50 คันนะประมาณนั้นครับ แรงครับแรงครับผม
แน่ๆ แรงเบาเดือดๆแล้วผมก็
ครับ
ลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจสั่งท่อไม่ว่าจะเป็น REMUS หรือแบรนด์ต่างๆนะครับผมก็ติดต่อมาได้เลยครับผมที่ LINE @autobahn นะครับคุณผู้ชม @autobahn นะครับคุณผู้ชมอีกรอบนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมขอฝาก YouTube Channel Facebook IG TikTok นะครับผมก็ Autobahn Thailand ครับคุณผู้ชมครับก็วันนี้ผมบูมนะครับผมแล้วก็น้องทศขอลาไปก่อนครับ
ครับผมครับผม
ขอบคุณมากครับวันนี้
ขอบคุณสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย ชิวะ